นะครับมาต่อกันในช่วงที่2ครับของ Sport Tonight ครับก็ต้องเปิดคำ กล่าวในเรื่องของลมหนาวอิสรางกูลณอยุธยาซึ่งคุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยาบอกว่า เปิดคำสิว่าวชีวิตนักเรียนนักกีฬาลาโรงเรียนไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติได้2เหรียญทองกับ1เหรียญทองแดงเป็นตัวแทนภาคทั้ง3ประเภทกลับมาได้ศูนย์พละศึกษาและสุขศึกษาจนเป็นข่าวนะครับในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง บรรดาพี่น้องกลุ่มสื่อมวลชน
โอ้ยอ่ะ
คนที่รักปูเป้
ใช่
นะเพราะปูเป้เนี่ยผอ.ปูเป้เนี่ยหรือ ที่ปัจจุบันทำในช่องของฟุตบอล108เนี่ยนะครับ
ใช่ครับเป็นนักข่าวใช่
เป็นผู้สื่อข่าวรุ่น ใหญ่อะต้องบอกว่าต้องเป็นรุ่นใหญ่คนหนึ่งเพราะว่า30กว่าปี
ใช่
กับวงจรชีวิตในเรื่องของ กีฬา ก็พยายามที่จะ ทำตัวเองให้เป็นผู้ปกครองที่ดีด้วยการผลักดัน ลูกชายตัวเอง
อืม
ก็คือน้องลมหนาวอิสรางกูลณอยุธยาเนี่ยลูกชายเนี่ยเป็นตัวแทนนักกีฬานะครับเข้าร่วมทำการแข่งขัน ซึ่ง7ปีที่ผ่านมากับการเรียนที่อัสสัมชัญกรุงเทพ นะ ก็
9 ปีป่ะ
7 ปี
7 ปีอ่ะ
ที่ผ่านมากับอัสสัมชัญที่เล่นฟุตบอลให้กับโรงเรียน
อ่ะ เออ อ๋อเล่น
ต่อด้วย2ปี
เล่นสนุกเกอร์
เบื่อจากฟุตบอลอยากมาเล่นสนุกเกอร์บอกพ่ออยากเล่นสนุกเกอร์บ้างละ
มาเป็นสนุกเออเออ ใช่
เพราะดูแล้วมันอยู่ห้องแอร์แต่งตัวสบายหล่อด้วยประเด็นสำคัญ
<laughs>
และเมื่อเนี้ยนะครับ
อ่า
ก็เป็นประเด็นเนื่องจากว่า ทาง คุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยาเนี่ย ก็ได้ทำหนังสือ
อืม
ถึงผู้อำนวยการเรียบร้อย
ครับ
นะ ถึงสถาบันของโรงเรียนเรียบร้อยกับการลาเพื่อที่จะไปแข่งขัน
ถูกต้องละทำมาถูกต้องทุกอย่าง
นะครับ จนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตนะครับมีการแพร่ข่าวอันนี้ก็คุณมาสเตอร์เปิลนะ
อืม
ก็วันเนี้ยอย่างที่บอกก็คือเมื่อวานสุดท้ายคือวันนี้ก็เลยขอ เคลียร์ใจกัน
ใช่ถูกต้องอ่า
นะกาวใจกันนะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญก็มีเนี่ยคุณสมฤกษ์อิสรางกูลณอยุธยาปูเป้
อ่า
พร้อมภรรยาและผู้ปกครอง น้องลมหนาวเข้าพบกับทางภรดาดร.อาวุธศิลาเกต
ใช่ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญ
อ่า
เพื่อพูดคุยครับและทำความเข้าใจกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ซึ่งทางปูเป้เนี่ยก็บอกว่าลูกชายเนี่ยมีวิชาเรียนทั้งหมด15วิชา
ครับ
ช่วงสอบกลางภาคได้สอบไปแล้ว13วิชาแต่ยังเหลือวิชาพละศึกษากับสุขศึกษา
เหลือสองวิชา อ่า
ที่ยังไม่ได้สอบ
ครับ
เพราะลูกต้องไปแข่งขันกีฬา และทำหนังสือเนี่ยขอตัวไปแข่งขันส่ง และอนุญาตจากโรงเรียนอย่างชัดเจนเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
ปรากฏว่าเมื่อวันที่13มกราคมที่ผ่านมาได้ลบผลการสอบทราบว่าผลการติดลบ น้องลมหนาว ครอบครัวถึงกับรู้สึกงง วันนี้จึงมาพบกับผู้อำนวยการโรงเรียนและได้รับการชี้แจงชัดเจนแล้วจึงไม่ได้ติดใจอะไร
อืม
คือจริงๆเนี่ย ไอ้คำว่าศูนย์เนี่ยมันรุนแรงนะ
โอ้มาก
กับคำว่าร
ๆรอไว้ก่อนมันต่างกันเยอะ
อเนี่ย
รอนี่มันยังได้เกรด
มันสามารถสอบนู่นนี่มันสามารถจะได้เกรด4ได้
ใช่ใช่
นะแต่ว่าศูนย์เนี่ยถ้าแก้วแล้วคือมันเป็นแค่หนึ่ง
เออ ถูกต้องต่างกันเยอะต่างกันมหาศาลแล้วมันเป็นตัวคูณ
เกรดเฉลี่ย และที่สำคัญเนี่ย น้องลมหนาวเนี่ย เป็นนักเรียนที่มีการเรียนที่ดีมาตลอด
โอ้สามกว่า
3 กว่าตลอด
ใช่
3.5 กว่า 3.8 กว่ามาตลอด
อ่า
สุดท้ายตะกี้ที่เราเห็นก็คือ มาสเตอร์โสพลสกุลเรืองหรือมาสเตอร์เปิ้ล
อ่า
ที่เรารู้จักกันในของหัวหน้างานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ย
อ่า
นะพี่ดำก็บอกชี้แจงนะครับขอชี้แจงนิดหนึ่งเพราะได้คุยกันละเปิดใจกันแล้วก็ได้คุยเพราะว่าตะกี้ปูเป้บอกว่าไม่ติดใจอะไรละ
ไม่เพราะเข้าใจไง
นะ เข้าใจละ
อ่า
มาสเตอร์เปิ้ลเลยชี้แจงนะครับฝากชี้แจงไปให้ผู้ชมได้รับทราบกันทั่วหน้าด้วยครับว่า โรงเรียนขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงหารือกับผู้ปกครองกระทั่งได้ข้อสรุปว่าคะแนนที่ผู้ปกครองได้รับเป็นคะแนนสอบภาคกลาง
อืม
ไม่ใช่เกรด
ใช่ครับ
และโรงเรียนพบข้อผิดพลาดของระบบการลงคะแนนผ่านคอมพิวเตอร์ว่าแท้จริงแล้วการลงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ดังกล่าวไม่จำเป็นต้องระบุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้น แต่สามารถระบุสาเหตุอื่นได้เช่น ยังไม่ได้สอบหรือให้เหตุผลอื่นๆไม่ควรลงเลขศูนย์
ค่ะ ถูกต้อง
นะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
มันทำลายจิตใจเกินไปเออ
ทั้งนี้การลงคะแนนดังกล่าวมีระยะเวลาที่กำหนดไว้ ทำให้ครูต้องรีบกรอกข้อมูลจึงอาจเกิดข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นได้ ก่อนมอบหมายให้ครูประจำชั้นดูแลนักเรียนเป็นรายบุคคลไม่เพียงแต่ให้ครูประจำวิชาคอยดูแลเท่านั้น แต่ขณะนี้โรงเรียนยังไม่ได้พูดคุยกับครูประจำวิชาดังกล่าวก็คือทั้งสอง
ทั้งสองใช่ยังไม่ได้คุยกัน
วิชา พละศึกษาและสุขศึกษา
อ่า
เนื่องจากมีภารกิจส่งนักเรียนไปแข่งขันวอลเลย์บอลที่ต่างจังหวัด
มันใช่
ซึ่งครูทั้งสองท่านนี้แหละ
ใช่
คุมนักกีฬาไปแข่ง
ซึ่งเป็น จุดเป็นจุดชนวนขึ้นมา
มา
อ่า
และหลังจากนี้เนี่ยจะมีการนัดหมายน้องลมหนาวเข้ามาแก้ไขคะแนนต่อ ที่โรงเรียนครับมีแนวทางการส่งเสริมนักกีฬาในด้านกีฬาและดนตรีและอื่นๆไม่ว่าเป็นในระดับใดจะมีคะแนนให้เพิ่มเติมตามเกณฑ์ของโรงเรียนที่สนับสนุนนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้ทางด้านต่างๆกรณีนี้น่าจะสรุป จนเป็นที่น่าพอใจของทั้งนักเรียนและผู้ปกครองและครูประจำวิชาโดยจะนำเอาเรื่องนี้เป็น case study
ใช่
ไว้เป็นข้อมูลศึกษา นะครับต่อไปเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะนี่ก็เป็นบทเรียนนะครับของอัสสัมชัญก็เชื่อว่า อย่างปูเป้เนี่ยเขาก็ เข้าใจนะผมก็เข้าใจเพราะว่าเขาเนี่ย ดูแลลมหนาวมาดีมากตั้งแต่
ใช่
ตอนที่ผมเห็นเขาดูแลตั้งแต่เล่นฟุตบอลแล้วล่ะ
อ่า
จนแบบนี่ลูกมาเล่นสนุกเกอร์เนี่ย ถ้าพ่อไม่มีงานลูกมาแข่ง นะครับพ่อก็ต้องมาดู แถมถ้าพ่อดูไม่ได้ส่งพี่ชายมาดู
ต้องมีคนมาดูใช่
ส่งแม่มาดู นะ
เพราะเนี่ยคือผมเข้าใจมาสเตอร์เปิลคนนี้แหละคือเป็นกาวใจ
อ่ะ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นเรื่องนี้มันก็จะเงียบหายไปพอมีเรื่องเกิดขึ้นเพิ่งเสร็จเดือดร้อนมาสเตอร์เปิลคนนี้เป็นคนดีครับเป็นกาวใจถ้าโรงเรียนไม่มีคนลำบาก
จ้ะ คือผมว่าดีทุกคนแต่ว่าอาจจะเป็นความเข้าใจผิดเอาง่ายๆนะครับก็ตอนนี้ก็บทสรุปเรื่องของลมหนาวเคลียร์ชัดเจนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมเจ้าชุดนี่ครับแล้วก็พี่ดำมนุษย์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ